วัสดีครับเพื่อนที่รักทุกคนครับ พลังชีวิตวันนี้ในตอนกัลยาณมิตร เพื่อนแท้ในยามยาก คุณค่าของการคบหา คงจะอยู่ที่วันเวลาแห่งความสุข เรามีเพื่อน เรามีคนรู้ใจ ที่อยู่สนุกสนานชื่นชมในความสำเร็จของกันและกัน ในขณะเดียวกันในวันเวลาที่เลวร้าย เรามีเพื่อนแท้ยามยากที่ไม่ทอดทิ้งเราไปไหน ยังคงอยู่เคียงข้างกับเรา เป็นกัลยาณมิตร ส่งเสริมประคับประคอง หาช่องทางชี้แนะให้เราก้าวพ้นจากอุปสรรคต่างๆ ในยามที่มีความสุขก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน คอยหาช่องทางดีๆในการพัฒนาตัวเอง ในการเรียน ในการทำงาน ในการใช้ชีวิต ให้ก้าวหน้าให้มีความสุข เมื่อเราได้มีโอกาสพบเจอกัลยาณมิตรเหล่านี้แล้ว เราจะดูแลเขาอย่างไรครับ วันนี้แบ่งปันประสบการณ์กัน สี่ข้อ ข้อแรกเนี่ย เรามีการที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ ในทางวัตถุ ในทางจิตใจ คำแนะนำคำปรึกษา ซึ่งเราจะมีให้กันและกันนะครับ นั่นก็คือการผูกใจดูแลคนที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเรา ข้อที่สอง การใช้คำพูด ใช้คำพูดซึ่งยกย่องให้เกียรติ สื่อสารกันด้วยความรัก ความปรารถนาดี ความเป็นกันเอง เป็นคำพูดที่ส่งเสริมกำลังใจให้ก้าวพ้นทุกๆอุปสรรค ข้อที่สามคือ เราสนับสนุนช่วยเหลือ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนของเรา ให้กับกัลยาณมิตรของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน การเรียนรู้ การใช้ชีวิต และความสุขสงบของจิตใจข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย แต่สำคัญไม่ท้ายสุด นั่นก็คือเรามีความเสมอต้นเสมอปลายในการเชื่อมโยง ดูแลและเสริมกำลังใจกับเขา นะครับ เคยปฏิบัติตัวอย่างไร ก็ปฏิบัติตัวที่ส่งเสริมกำลังใจเป็นเพื่อนให้ความใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนเดิม ทั้งสี่ข้อนี้ก็จะทำให้เราได้ดูแลและเชื่อมโยงกับกัลยาณมิตรของเราได้ยั่งยืนยาวนาน เป็นพลังชีวิตที่แท้จริง อีกสิ่งหนึ่งสำหรับพวกเรา สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ